หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน สี่ สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม
เออ ค่าเงินมันต่างกันนะ มันก็ มันก็ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ย
เขามีผู้ชายเป็นเขา
จอนซื้อ คุณจอนซื้ออะไรให้ไหมคะ
อืม ไม่ค่ะ เพราะว่าไม่ชอบให้ใครซื้อของให้ อะไรเงี้ย
ไปไปเหมือนเดินเล่นกัน
ก็ส่วนมากจะช็อปปิงแบบพลอยจะไวมาก พลอยรู้ว่าพลอยอยากได้อะไรพลอยก็ซื้อ ๆ ๆ เก็บ ๆ ๆ ๆ แต่ว่าไม่เคยขอร้องให้ใครซื้อกระเป๋าให้อยู่แล้ว แฟนพลอยไม่เคยมีผู้ชายคนไหนซื้อกระเป๋าให้เลยใช่
อ่ะแล้วเขาไปปฏิสัมพันธ์เรามาเวลาไปช้อปปิ้งเข้าร้านนี้ออกร้านนี้ผู้ชายเขา
อะ
get ไหมหรือว่า
เขาก็ get นะ ไม่ get ก็ต้อง get อะ ผู้หญิง <laughs> ผู้หญิงเราก็อยากช็อปแล้วมันกำลังเซลล์ มันก็ดูร้านนี้ออกร้านนี้ อะไรเงี้ย ก็สนุกดีอะค่ะ
เรียกได้ว่ามีคนถือกระเป๋า
เรียกว่าเป็นถือของให้หรือเปล่าเนี่ย
คนถือของให้
มีถือของให้
โอ๊ย แบกเอง <laughs> เขาก็มีช่วยบ้าง แต่ส่วนมากก็แบกเอง เกรงใจ อะไรอย่างเงี้ย บางทีเขาเห็นเราเริ่ม เริ่ม เริ่มรุงรังแล้วเขาก็มาช่วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนมากก็แบบ รับผิดชอบเองอะ เหมือนโต ๆ กันแล้วอะ อยากซื้อรับผิดชอบเองก็แบกเอง <laughs> แต่พอเขาเริ่มเห็นเรารุงรังเขาก็จะช่วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันแตกต่างยังไงบ้าง
พอมันมีรูปรูปหนึ่งค่ะที่
จากว่าครั้งที่แล้วเป็นผู้หญิงไปครั้งนี้ผู้ชายไปด้วยมีผู้ชายเป็นกลุ่ม
ก็ ก็เกรงใจอะค่ะ เพราะว่าผู้หญิงซื้อของมันก็จะแบบพินิจพิเคราะห์หรือเลือก หรือว่ากลับไปแล้วกลับไปอีกเพื่อเช็กของว่ามันมีหรือยัง
คิดนาน
ไม่เหมือนเช็กของว่าของซีซันนี้มาลงร้านหรือยัง มันก็ต้องเข้าไปดูทุก ๆ วัน อะไรอย่างเงี้ย ก็เกรงใจเขาเหมือนกัน แต่บางวันก็ มันน่าจะโอเคนะ เพราะว่าพลอยก็เน้นกินด้วย ก็ไปกินไปเดินเล่น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปเจอเพื่อนอะไร ไปดิสนีย์ อะไรอย่างเงี้ย มันแบบไม่ได้แบบช็อปแบบทุกวัน แต่ว่าก็เกรงใจ บางทีก็บอก เออ รอที่โรงแรมนะ เดี๋ยวมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราต้องแบบอธิบายให้เขาเข้าใจไหมคะหรือว่าเขาก็เข้าใจอยู่แล้ว
อ๋อเขา เขาเข้าใจอยู่แล้วอะค่ะ เขาเข้าใจอยู่แล้วว่าแบบผู้หญิงมันก็จะมีความสุขอยู่กับเรื่องพวกนี้
พี่จอนไหม
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราซื้อมามันก็เป็นการลงทุน แล้วก็เอามา มาใช้ในหน้าที่การงานของเราด้วย อะไรอย่างเงี้ย
พี่พลอยมีรูปหนึ่งที่ลงในไอจีอะค่ะว่ากินข้าวกับไมค์ครับพี่อะไรอย่างเงี้ย
เออ อันเนี้ยคือจะบอกว่าไม่ได้ลงรูปจอนเลย เห็น เห็นจอนในรูปเปล่า เห็นเหรอ
เห็นรูปคู่บ้าง
ไม่ ๆ ๆ เห็นจอนในรูปนั้นเหรอ รูปอาหารอะ
อ๋อ
เป็นรูปอาหาร
ไม่มี
อืมไม่ได้หมายถึงคุณจร
ใช่ อืม พลอยลง พลอยเรียก พลอยเรียกพี่บี พลอยยังเรียกว่าเมียเลย <laughs>
ๆอ๋อ
เออใช่
คือมันเป็นตลกอะค่ะ กับเพื่อนๆอะ wifey hubby อะไรอย่างเงี้ย พลอยก็จะเรียกเพื่อนๆของพลอยอย่างงี้ทุกคน เพื่อนสนิทก็จะเรียกเมียหรือไม่ก็สามีอะไรเงี้ย เมียจ๋าอะไรแต่คือเป็นเพื่อน
อืม
ค่ะ ก็คือมันก็รู้ๆกันอยู่ก็ใน Instagram แต่ว่าพอแบบคนนึงปั่นให้เป็นเรื่องก็เลยต้องลบ แล้วก็รำคาญก็เลยยังข้างนี้ แล้วลงแล้วแบบพลอยก็แบบ ไงอะแกฉันซวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเออลบๆไปเถอะรำคาญอะไรอย่างเงี้ย
อืมตกใจไหมอยู่มีข่าวมาว่า
จริงๆพี่พลอยรู้สึกไงบ้างคะที่แบบ
เออ ว่าเราไปเยียแล้วเป็นสามีอะไร
ไม่ค่ะพลอยว่าอันนี้มันคือความความคิดมากของคนอื่นเองพลอยคงไม่ต้องมารับผิดชอบความคิดมากของใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแฟนจะบอกไปว่าเราลงรูปก็ไม่ได้ลงรูปจอนก็ลงรูปว่ากินข้าวก็ไปกับเพื่อนตั้งเยอะตั้งแยะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพลอยก็บอกพลอยก็ถ้าย้อนไปดูอินสตาแกรมรูปเก่าๆเนี่ย จะเห็นว่าพลอยเรียกเพื่อนว่า สามี
อืม
เมียโน่นนี่นั่นนี่คือเรียกเรียกกับเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเห็นว่าลงอยู่แล้ว เป็นปกติ แต่ละแต่
ซีเรียส ซีเรียสไหมคะพี่พลอย
ไม่ซีเรียสแต่บอกแล้วพลอยไม่รับไม่รับผิดชอบความคิดของคนอื่น อยากคิดอะไรก็คิดเราเราเราก็ชัดเจนแล้วว่าเราไม่ได้ลงรูปผู้ชายถ้าพลอยลงรูปผู้ชายแล้วบอกว่าเนี่ยสามีเอาเป็นเรื่องสิ
อืม
อันนี้ตอนนี้ไม่คิดเออเองเอาเองนะถ้าให้พลอยรับผิดชอบพลอยก็ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราต้องคิดมากขึ้นในการลงรูปเผื่อคนตีความเข้าใจผิด
การเขียน
พลอยว่าเราก็ทำอะไรของเราเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเราคงไม่ต้องไปรับผิดชอบความรู้สึกของใครหรือว่าความคิดของใครทั้งหมดอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นคือถ้าให้ทุกคนสบายใจก็คือลบ
เพื่อตัดปัญหา
ก็จะได้จบอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวเขาน่าจะลงรูปใหม่
พี่พลอยเรียกเรียกจอนว่าอะไรคะ
ก็เรียกจอนนะคะ
ไม่มีแบบอะไร
โอ้ไม่มีค่ะยังไม่ได้มีไม่มีใครได้รับตำแหน่งนั้นจริงๆ <laughs> ไม่มีไม่มี
ชีวิตความรักถือว่าหวานเรื่อยๆนะ
เหมือนเดิม
หวานเหมือนเดิม
โอเค
ไปสวีท
มันต้องแบบมีเติมความหวาน
มุมหวาน
ของ
กันสองคน
มีได้มาสวีทสองคน
อยู่กับเพื่อนผู้หญิงเยอะอะช้อปปิ้งมากกว่าค่ะกินอะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้แบบสวีทอะเพราะตั้งตั้งใจคือไปพักผ่อนไปเที่ยวกับเพื่อน ไม่ได้แบบ ไปอยู่ในสวนตุลีลีนั่งอยู่สองคนแบบหวีด ดูพระอาทิตย์ตกตอนเที่ยงคืนอะไรก็ไม่ไหวนะเราก็อยากแบบเออเดินเล่นกับเพื่อน ช้อปปิ้งแบบไปกินร้านนู้นร้านนี้เดินเล่นอะไรเงี้ยมันไปหมกกันอยู่สองคนไม่หนุกอะ
จะมีแผนเราไปกันสองคนเลย ไปสวีทกันบ้าง
แล้วคงต้องเป็นโอกาสพิเศษนะคะปารีสมันเป็นอะไรที่พิเศษสำหรับคนรักอะไรอย่างเงี้ย
โรแมนติก
เออก็เออ
พี่พลอยเป็นคนแบบหวานโรแมนติกไหมคะ
นะ
เป็นคนหวานโรแมนติกไหมคะ
ถ้ามีโอกาสจะไปกับเขาคงไม่ไปปารีสอะ มันหลาย chapter
มีแผน
มันหลาย chapter
มีคิดคิดไว้บ้างหรือยังคะพี่พลอย
คะ
มีคิดคิดไว้บ้างหรือยังคะว่าจะ
คิดอะไรคะ
อยากจะไป
ไปไหนที่ไหนกับพี่จอย
ยัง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 ก็คิดคิดเล่นๆแต่ไม่ได้แน่ๆคงไม่ปารีสนะคะคงเป็นที่อื่น ยังไม่ได้คิดอะค่ะ
โอเคเนาะ
หลายหลาย chapter
หลาย chapter ชอบ
ชอบอ่ะ เก็ตแล้ว
พี่พลอยครับขออนุญาตนะครับ มันมีมันมีข่าวลงนะครับพี่อักษรย่อพอพาน
ค่ะ
บอกว่าพอมีผู้จัดการก็ทำให้เราเหมือนเรื่องเยอะขึ้นนะพี่
ใครเรื่องเยอะ
พี่
คือเหมือน
พอมี
ผู้จัดการใหม่
อักษรย่อ
อักษรย่อพอพาน
แพทณปภาเปล่า
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่พลอย
อ้าวแล้วพลอยต้องรับใช่ป่ะ
เออมันอักษรย่อพอพาน
รับใช่ไหมต้องรับใช่ป่ะ
เข้าข่ายดีกว่า
จะให้รับปะล่ะ
พี่พลอยบอกได้ว่าแบบพอพานก็มีหลายคน
เออ
ก็น่าเออมีหลายคน ก็อยากให้เรื่องมากก็ได้เหลือเรื่องมาก
จริงๆเรามีปัญหาอะไรกับใครบ้างไหมคะเลยเรื่องการเรื่องเยอะอะไร
คนเลยไปตีความว่าเป็น
ก็บอกแล้วเราไม่รับผิดชอบความคิดของคนอื่นค่ะ ก็ ก็ยังไงก็ได้ ถ้าอยากให้พลอยผิดพลอยก็ผิดก็ได้แล้วเรื่องก็จบ ก็โอเคยังไงก็ได้ ถ้าหาตัวไม่ได้ก็เดี๋ยวรับเอง
อืม
หาตัวไม่ได้ก็รับเองก็จบ ถ้าใครว่าผู้จัดการทุกคนเขา เขาต้อง ดูแลผลประโยชน์ของนักแสดงของแต่ละคนน่ะนะคะ มัน จะเรื่องมากไหม เขาก็ต้องเรื่องมากให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ปกป้องเราที่สุดใช่ไหมคะ ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องของผลประโยชน์อะค่ะของแต่ละคนบางทีถ้าเราไปขัดคอขัดขวางผลประโยชน์ของคนอื่นเขาก็ไม่พอใจเขาก็บอกเราเรื่องมากก็จบ
อืม
ดาราว่าไงอุ้ยพลอยมันเรื่องมากแค่เนี้ยจบ
อืม
ใครจะพูดอะไรก็พูดได้นี่ค่ะ
คนที่ดูแลเราคือดูแลเราดี
ก็ดูแลดีค่ะ เพราะว่าก็ยังเหมือนเดิมอะมันไม่ได้เรื่องมากหรอก แต่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ต้องรู้ใช่ไหมคะว่าทำอะไรอย่างเงี้ย ไปโชว์ตัว อ๋อไปโชว์ตัวเหรอคะไปค่ะ สรุป
ที่ทำ
ไปอยู่ในบาร์โคโยตี้เอาไงล่ะคุณก็ต้องถามใช่ไหมว่าเออเราเอาไปโชว์ตัวโชว์ตัวทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงมันเป็นเรื่อง
อะไรบ้าง
มันเป็นเรื่องปกติของคนโปรเขาอยู่แล้ว
อืม
เออไม่มีละ
อืม
แต่หาตัวไม่ได้เดี๋ยวรับเอง
ไม่ใส่ใจเนาะ ไม่ใส่ใจ
ชอบความรู้สึกคนอื่นไม่ได้หมดนะ
เออ
โอเคครับ
ขอบคุณมากพี่
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระ แม็กซ์ออร่าเซรั่ม เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่